สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาทุกคนมารู้จักกับ หน่อเหรียงหรือเมล็ดเหรียงนะคะ ที่เขาต้องบอกว่าเป็นญาติกับสตอนะคะ เพราะว่าถ้าลักษณะต้นเขาก็จะคล้ายๆสตอ และมีฝักก็คล้ายสตอนะคะ แต่มีความต่างกันตรงที่สตอเราสามารถเอาฝักแล้วมาแกะเอากินเมล็ดได้เลยนะคะ แต่เหรียงนะคะไม่สามารถทานได้แบบนั้นนะคะ นี่นะคะให้ดูนะคะ ลักษณะต้นให้นึกเลยนะคะว่าคล้ายกับสตอนะคะ นี่ลักษณะฝักก็คล้ายสตอแบบนี้นะคะ แต่นะคะอย่างที่บอกเขาไม่สามารถกินเม็ดแบบนี้ได้นะคะพอแกะออกมาข้างในนะคะ ทุกคน เขาจะมีหน้าตา เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เม็ดเขาก็จะถูกหุ้มด้วยตัวขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบแกะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เม็ดเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะ นี่แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เม็ดก็จะเป็น เห็นไหมคะ เม็ดแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการสังเกตว่า เวลาก่อนที่เราจะไปเพาะต้องทำยังไงนะคะ เราจะต้องทำการนะคะ ตัดหรือจะเรียกว่าขลิบนะคะ เจ้าส่วนของเมล็ดก่อนนะคะ เพื่อให้เขางอกง่ายขึ้นนะคะ วิธีการนั่นก็คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะกรรไกรตัดเล็บนะคะ อันใหญ่ๆเลยนะคะ หรือจะเป็นกรรไกรตัดแหน่งกิ่งไม้ของเราก็ได้นะคะ แล้ววิธีการสังเกตนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นะคะ วิธีการสังเกตนะคะ ตัวเจ้าเมล็ดเหรียงนะคะเขาจะมี2ด้านนะคะ หัวกับท้ายที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ถ้าพูดก็คือเป็นท้าย อันนี้ก็คือหัว สังเกตยังไง ตรงฝั่งหัวตรงนี้นะคะ ทุกคน เขาจะเป็นสีแดงนะคะ จุดสังเกต เขาจะมีสีแดงตรงนี้นะคะ ตรงสีแดงตรงนี้คือฝั่งที่จะให้เราต้องตัดนะคะ ตัด ถ้าสมมุติกรรไกรตัดเล็บเราก็ตัดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ตัดตรงหัวนี่นะคะ เห็นไหม ตัดตรงหัวนะคะ เข้าไป แงบ นี่นะคะ ก็จะออกมาแล้วนะคะ ถามว่าตัดเข้าไปแค่ไหน ตัดเข้าไปแค่เห็นเนื้อสีเขียวๆข้างในนะคะ เห็นเนื้อสีเขียวๆนะคะ เห็นเนื้อสีเขียวๆข้างในนั่นเองนะคะ แค่นี้นะคะ หรือนะคะ เราจะใช้วิธีการ ใช้กรรไกรนะคะกรรไกรนะคะก็ได้นี่นะคะกรรไกรเงียบเข้าไปนะคะ แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกเหมือนกันคือให้เห็นแค่พอเนื้อสีเขียวๆข้างในนะคะแล้วทำไงต่อนะคะเอาไปแช่น้ำนะคะน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะแช่น้ำไว้นะคะ1คืนนะคะพอเช้ามานะคะก็จะบวมพองๆนะคะตัวผิวเนี่ยเขาจะป่องพองออกมานะคะจะพองๆเป็นวุ้นๆออกมานะคะเราก็เอาตัวเมล็ดเนี่ยค่ะไปเพาะนะคะทีนี้วิธีการเพาะจะเพาะยังไงเจี๊ยบลองมาหลายวิธีนะคะไม่ใช่ว่า ไม่ว่าจะเป็นนะคะดินนะคะดินผสมหรือว่า ทรายหรือว่าจะเป็นในส่วนของ อะไรเอ่ย ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วนะคะ สรุปว่านะคะที่ออกมาสวยแล้วน่าทานนะคะเวลางอกเป็นถั่วงอกนะคะใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะแล้วทำยังไงเราเตรียมขุยมะพร้าวให้มีความหนานะคะประมาณแค่นี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ2 นิ้วเนาะน่าจะประมาณนั้นหรือกะประมาณเอาว่าความยาวของรากที่มันจะหยั่งลงไปนะคะเขาจะเป็นออกมาเป็นถั่วงอกไงคะทุกคนแล้วความยาวก็จะเป็นเหมือนที่รากหยั่งลงไปนะคะว่ายาวได้แค่ไหนแล้วก็กะประมาณนั้นส่วนตัวเจี๊ยบก็ประมาณนี้นะคะนี่ความยาวเท่ากับ1นิ้วชี้ประมาณนี้นะคะแล้วทำไงต่อก็เอาเมล็ดเหลียงที่เราตัดแล้วแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะวางไปข้างบนเลยค่ะแล้วก็กบไม่ต้องกบหนานะคะไม่ต้องกบหนามากอาจจะเป็นแบบว่า เนี่ยนะคะ1ข้อนิ้วหรือ1เซนอะไรประมาณนั้นนะคะแค่พอมิดนะคะเพื่อให้เขาคลุมแล้วเขาเกิดความชื้นนะคะรดน้ำนะคะรดน้ำต้องทุกวันไหมเราดูจากความชื้นนะคะถ้าแห้งก็รดนะคะพอเขาได้ความชื้นแล้วอยู่ในที่ที่แบบว่าชื้นๆแบบนั้นนะคะเขาก็จะแทงรากออกมาตรงนี้นะคะแล้วหน่อตรงนี้ก็จะถอดเปลือกออกมานะคะก็จะเห็นหน่อเขียวๆเป็นหน่อเหรียงที่เขาขายอยู่ทั่วไปอันนี้พูดสำหรับกรณีคนที่เคยซื้อกินอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าจะทำการเพาะยังไงนะคะทุกคนอันนี้เจี๊ยบก็มารีวิวให้แล้วนะคะว่า ก่อนจะมาเป็นหน่อเหรียงไว้ทาน เรา จะมีกระบวนการ ขั้นตอนของการเพาะแบบไหนยังไงนะคะทุกคนเป็นไงบ้างคะถ้าใครสนใจหรือว่า สงสัยตรงไหนทักมาสอบถามได้เลยนะคะวันนี้ก็ นะคะลาทุกคนไปด้วย เมล็ดหรือฝักหน่อเหรียงนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะคะทุกคนนี่นะคะเป็นเมล็ดหน่อเหรียงนะคะ นะคะก็ใครที่มีอยู่แล้วแล้วไม่เคยทำนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเพาะหน่อเหรียงเอาไปทำอะไรได้บ้างเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะเอาไปกินสดได้นะคะเป็นผักแหนมนะคะเอาไปใส่แกงผัดเผ็ดหมูหรืออะไรแล้วแต่ที่เราอยากใส่ได้หมดเลยนะคะหรือจะเอาไปดองก็อร่อยอีกแบบนะคะทุกคนค่ะโอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเพาะและการทานหน่อเหรียงนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ